สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fight Club วันนี้อยู่ผมเต้เต้คลาสสิก04นะครับ กับช่วงจะเป็นราชาหรือทำนาเกลือ วันนี้เราจะมาตะลุยกาชาเกม 7 บาปกันนะครับผม Seven Deadly Sins หรือ Nanatsu no Taizai นะครับ หรือที่เด็กไทยทุกคนจะเรียกติดปากว่า 7 บาปเนี่ยนะครับ เวอร์ชันนี้จะเป็นฝั่งเอเชีย global นะครับ เพิ่งจะเข้าสู่รอบปีครึ่งเองครับเรื่องย่อๆนะครับ กลุ่ม 7 บาปเนี่ยก็จะมีตัวละครหลักๆ อย่าง Meliodas Escanor Merlin Gowther King Ban Diane นะครับ และก็จะมีผู้เริ่มเดินทางไปด้วยอย่างหมูฮอกกับอลิซาเบธเป็นเนื้อเรื่องแนวแฟนตาซีในอาณาจักรบริทาเนียครับ หนังสือการ์ตูนเนี่ยออกมาจนครบแล้ว 41 เล่มจบ ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องเนี่ยไปหาอ่านกันได้เลยครับ แต่คราวนี้ที่กลับมาเนี่ย เพราะตัวนี้เลยครับ น้องมาร์กาเร็ตครับผม แฟนของพ่อหนุ่มกิล ของเราหรือกิลทันเดอร์เนี่ยนะครับ ที่โดนรูทเชลหรือรูโดเซลนะครับ สิงร่างครับ คือน้องเนี่ยน่ารักมาก เสียแค่อย่างเดียวคือมีตัวผู้สิงร่างน้องเนี่ยแหละครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดตู้ มาร์กาเร็ตกันก่อนเลยดีกว่า เอาสักหนึ่งการันตีก่อนนะครับ โอเค อันนี้คือมาร์กาเร็ตนะครับ อัตราของมาร์กาเร็ต ตู้นี้นะครับ ก็จะเป็น 4% ของ SSR ที่จะออกนะครับ ตัวหลักๆก็จะมีมาร์กาเร็ต เซริส แล้วก็ ที่เมโลดัส หรือที่เขาเรียกกันว่าดัสตีนเป็ดนะครับผม ตู้นี้นะ ผมพูดตรงนะ อย่าออกเลย พวกตัวอื่นน่ะ ขอแค่ top 3 ตัวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของน้องเขาเนี่ย 300 โล จะรอดไหม โอเคครับ ลุย มีหมูฮอกครับ ดัส แบ่งพลังระดับ 2 พอได้อยู่ โดนต่อย สวนได้ไหม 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 skip เลยละกัน โอเค มีหมูฮอก ตาไม่กระพริบ เบ่งพลังขั้นหนึ่ง น่าจะแพ้ไหม ยังพอสวนได้ ดึงทอง skip เลยละกัน skip เลยละกัน ไปลุยต่อครับ 300 โล skip รัวๆ เอ้ย มาแล้วครับ เอ้ย สวนไม่ได้ สวนไม่ได้ จะได้กี่ตัวเอ่ย ตัวเดียวนะครับ เป็นตัวที่5 ตัวที่1เป็นไซมอนนะครับ ไซมอน2ตัวติด โดเกตโตนะครับ วีโก้ แล้วก็ ต่อครับต่อ เฮ้ย ดาบลอสเวนมา ฟลูเคาน์เตอร์ไปได้ไหม ได้มาผลิตปะวะ จับไป สาดาบลอสเวนมาที่ฟูลเคาน์เตอร์มา ฟลูเคาน์เตอร์ ตัวที่3ครับ มาคาเลตไหม เบฟรอสไปก่อน ต่อมา ตัวต่อมาครับ คิดว่าได้มาคาเลตไหม มาเถอะ โอ้โห ดูเชลอีกละ ดูเดซิล ก็ ตัวมันเก่งแล้วครับ ไม่ได้เถียงเลยแต่ ดูเดซิลอีกแล้วเหรอ เอามาคาเลตซี่ มาคาเลตในที่มึงไปสิงอะเฮ้ย โลที่200ครับ แตกงั้นเงา เฮ้ย ตาชิงอยู่ เฮ้ย แปลงร่าง ได้อยู่ ได้อยู่ มา มาคาเลต ตรงนี้เลย เข้าตรงนี้เลย ชนะด้วย ขอสัก2ตัวแล้วกัน ไม่ขออะไรมาก มาคาเลต มาคาเลตไป โชว์เทพไปเลย โอ้โห ตัวเดียว ตัวที่6นะฮะ จูโดนะครับ ไซมอนอีกแล้ว ลีโอนี่ ก็ธรรมดาหัวแรกก็มีอยู่แค่9ตัวเนาะ มันก็ต้องซ้ำอย่างเงี้ยแหละ ตัวที่5 ตัวต่อไป โอ้โห อะไรนี่ สไตร์เลยแหละครับ จัดไป มาร์กาเร็ต welcome to this ID
いただきます。
10 โลสุดท้าย ถามจริง 300 โลไม่ออกมาการ์เล็ตแม้แต่ตัวเดียวของน้องปอเปียะสละแล้วเดี๋ยวเรา ไปลุย ID ผมกันนะครับ ไป ฮ่าฮ่า